สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังไทยเพื่อไทย ธนาคารกรุงเทพ ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ Money Biz ประจำวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายนค่ะ ทางสถานีโทรทัศน์ Money Channel ค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดนะคะต้องมาอัปเดตกันสักหน่อยค่ะสำหรับทิศทางนะคะของตลาดทุนไทยในระยะเวลา 5 ปีข้างหน้าเพราะเขาก็มีการทำบทสำรวจออกมานะคะบอกว่า
ค่ะ
4 Macro Trend ที่จะเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ตลาดทุนไทยนะคะความน่าสนใจเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามกันในเนื้อหาของรายการกันค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ลงทุนโดยเฉพาะลูกค้าของบลจ.กสิกรไทยค่ะ ในช่วงที่เหลือของปีเขาจะมีเซอร์ไพรส์ออกมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จะมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะอย่างที่ทราบกันว่าในช่วงระยะเวลานี้ทางด้านของรัฐบาลนั้นก็พยายามที่จะผลักดันนโยบาย digital economy นะคะเพื่อที่จะผลักดันทิศทางเศรษฐกิจไทยเพื่อที่จะรองรับด้วยปัจจัยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะปัจจัยต่างๆเหล่านี้มันก็จะมีผลต่อการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งภาคเอกชนนะคะเขาก็มีการออกมาบอกเหมือนกันว่า ถ้าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเป็นรูปแบบ digital economy ตรงนี้มันจำเป็นหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะใช้โมเดลจากของประเทศอะไร ซึ่งในปัจจุบันเขาบอกว่ามันมีทั้งของเกาหลีรวมไปถึงของมาเลเซียที่ไทยเนี่ยน่าจะนำมาใช้เป็นตัวในการพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการพัฒนา online content หรือว่าการทำธุรกิจออนไลน์ เช่นเดียวกับอีคอมเมิร์ซค่ะ เพื่อสอดรับกับนโยบาย digital economy ของไทยในขณะนี้นะคะ หากจะมองตัวอย่างค่ะจากต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จอย่างเกาหลีใต้ ที่ใช้โมเดลให้ภาคเอกชนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง เป็นแกนการหลักในการขับเคลื่อนเพื่อสร้างความได้เปรียบจากการพัฒนาบริการที่ตอบโจทย์ประชาชน หรือว่าจะเป็นของมาเลเซียค่ะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีการพัฒนาทาง ICT ที่สูงกว่าไทย ซึ่งก็ทั้ง2ตัวนี้นะคะ 2ประเทศนี้สามารถนำมาให้ภาครัฐเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจแบบดิจิทัลได้ค่ะ พร้อมทั้งมีหน้าที่กำกับดูแลเป็นไปตามเป้าหมายของนโยบาย โดยไทยอาจจะเลือกใช้โมเดลใดโมเดลหนึ่งนะคะ หรือว่าจะประยุกต์ทั้งสองของประเทศนี้มาผสมผสานกันเพื่อความพร้อมของอุตสาหกรรม ICT ไทยก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การวางรากฐานการศึกษาควบคู่ไปกับการให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกับประชาชน ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สู่ความสำเร็จสำคัญของนโยบาย digital economy ค่ะ เพราะว่าเป็นการสร้างอุปสรรคและกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามมา ขณะเดียวกันหากประเทศสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานวิชาชีพได้ ก็จะส่งผลให้การพัฒนาสู่ digital economy สามารถทำได้อย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นภาครัฐบาลและเอกชนควรจะร่วมมือกันสนับสนุนด้านการศึกษาด้วยค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะดึงดูดรักษาแรงงานด้าน ICT ได้ด้วย
ค่ะมาดูกันบ้างนะคะสำหรับทิศทางของการผลักดันทิศทางของเศรษฐกิจดิจิทัลนี่นะคะในส่วนของต่างประเทศก็พบว่ามี2โมเดลหลักๆค่ะโดยโมเดลที่มีภาคเอกชนนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนและก็มีทางด้านของภาครัฐเป็นแกนนำนะคะในการพัฒนาเข้าสู่ digital economy ซึ่งไทยก็จะมองจาก2โมเดลหลักนี้นะคะโดยยกตัวอย่างเช่นภาคเอกชนที่มีความเกี่ยวเนื่องในภาคธุรกิจอย่าง e-commerce เป็นแรงขับดันในการกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะโดยประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมหลายประเทศอย่างสหรัฐเยอรมนีและก็เกาหลีใต้ประสบความสำเร็จในการใช้โมเดลนี้หรือจะเป็นโมเดลที่มีภาครัฐนะคะเป็นแกนนำในการผลักดันกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างมาเลเซียออสเตรเลียซึ่งใช้ในการพัฒนา digital economy ในประเทศให้รวดเร็วเติบโตได้อย่างดีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับไทยเองในปัจจุบันนั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพโครงการต่างๆก็ต้องมีการวางกฎระเบียบนะคะการดูแลต่างๆเอาไว้ด้วยนอกเหนือจากนี้ค่ะก็จะมีการดูนะคะเรื่องของการพัฒนา online content ธุรกิจออนไลน์ต่างๆให้มุ่งสู่การเป็น digital economy อย่างแท้จริงโดยเกาหลีใต้นั้นถือว่าเป็นตัวอย่างประเทศที่ประสบความสำเร็จในด้าน digital economy ค่ะที่มีการยึดโมเดลภาคเอกชนเป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนการตอบโจทย์ผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็สามารถกระตุ้นให้ผู้บริโภคนั้นใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างเต็มที่โดยภาคธุรกิจนั้นก็คว้าโอกาสจากภาครัฐให้การสนับสนุนด้านคอมพิวเตอร์พื้นฐานในหลักสูตรตั้งแต่ระดับประถมศึกษาพัฒนาตลาดซอฟต์แวร์เกมออนไลน์ให้กลายเป็นเทรนด์ของประเทศโดยปัจจัยหลักนะคะที่จะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะก็เกิดขึ้นในช่วงปี 1999 จนถึง 2006 จนกระทั่งปัจจุบันนั้นกลายเป็นพัฒนาอุตสาหกรรมที่สร้าง online content ให้มีการบริโภคมากสูงที่สุดนะคะโดยมีวางแผนไว้นะคะว่าในปี 2020 นั้นจะสร้างเทคโนโลยี 5G เพื่อรองรับการใช้งานของผู้บริโภคด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะโมเดลที่ภาคเอกชนเป็นแกนหลักยังทำให้สามารถปรับตัวได้ฉับไวเมื่อมีการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีเดิมนะคะเช่นจากเดิมที่ธุรกิจมีความพยายามสร้างตลาดอุปกรณ์บรอดแบนด์แบบไร้สายสำหรับการใช้งานโทรศัพท์มือถือแต่ว่าเมื่อเทรนด์การใช้ 4G ตอบสนองความต้องการผู้บริโภคมากกว่าก็สามารถยกเลิกโปรเจกต์เดิมได้ทันทีค่ะจะเห็นได้ว่าการสร้าง digital economy นี่นะคะโดยการให้ภาคเอกชนเป็นแกนขับเคลื่อนหลักจะทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่ตรงใจกับผู้บริโภคค่ะ เพราะว่าการตัดสินใจลงทุนในแต่ละครั้งของภาคธุรกิจจะคำนึงถึงแนวโน้มการใช้งานของผู้บริโภคเป็นสำคัญ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะโมเดลที่ภาคเอกชนเป็นแกนหลักอย่างในเกาหลีใต้อาจจะมีข้อจำกัดในการพัฒนา digital economy ค่ะให้เกิดขึ้นได้เร็วตามเป้าหมายที่รัฐบาลวางไว้ ซึ่งภาครัฐอาจต้องยื่นมือนะคะเข้ามาช่วยกระตุ้นการลงทุน เนื่องจากการลงทุนของภาคเอกชนแต่ละโครงการย่อมต้องมองที่ผลตอบแทนเป็นหลักค่ะ ซึ่งต้องคำนึงถึงปัจจัยรอบด้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งความพร้อมของตลาดผู้บริโภคในการตอบรับนวัตกรรมใหม่ๆ กำลังการบริโภคของตลาด หรือว่าอุปกรณ์เครื่องรับโครงข่ายของประเทศค่ะ ซึ่งปัจจัยแวดล้อมตรงนี้นะคะจึงเป็นตัวกำหนดทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งอาจทำให้การพัฒนา digital economy โดยมีภาคเอกชน เป็นแรงขับเคลื่อนนั้นใช้เวลานานค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนานะคะ ภาครัฐของเกาหลีใต้ก็มีการสร้างแรงจูงใจให้กับภาคเอกชน โดยการออกนโยบายส่งเสริมด้านอุปทานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการลดภาษีหรือว่าการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแก่ผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดิจิทัลค่ะ
มาดูในกรณีที่ภาครัฐเป็นแกนนำของมาเลเซียกันบ้างนะคะ โมเดลนี้รัฐบาลของมาเลเซียนั้นเขาก็ใช้ในการดำเนินนโยบายค่ะ โดยมีการผลักดันนะคะเป็นดิจิทัลมาเลเซียนะคะ โดยรูปแบบดังกล่าวนี้นะคะก็จะมีการกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมด ในการสร้างบริการแบบ e-wallet บนเทคโนโลยี NFC หรือว่า Near Field Communication นะคะ การพัฒนาระบบ e-payment ค่ะที่เป็นปัจจัยเร่งในการใช้งานเทคโนโลยี มีโมเดลที่สามารถพัฒนาให้เกิดความต้องการที่ตรงเป้าหมายเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ โดยมีการวางนโยบายไว้เป็นอย่างดี ซึ่งโมเดลนี้อาจประสบความกับปัญหาความไม่ต่อเนื่องเวลาที่มีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลกันได้นะคะ ดังนั้นค่ะโมเดลที่อาจจะมองต่อไปก็คือกรณีที่มีภาคเอกชนเป็นแกนหลักอาจจะเหมาะสมกับสภาวะอุตสาหกรรม ICT ของไทยมากกว่า ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ว่าในภาครัฐเองก็ต้องเข้ามาดูแลในด้านของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่อาจจะให้ผลตอบแทนต่ำนะคะ โดยที่ผ่านมายังไม่ค่อยเห็นการพัฒนา digital economy ในประเทศไทยอย่างเต็มที่นัก แต่การรับนวัตกรรมใหม่ๆของผู้บริโภคนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว ผ่านแรงขับดันของภาคเอกชนเป็นสำคัญค่ะ โดยการเติบโตในโลกดิจิทัลนั้นนะคะ ต้องมีการผลักดันในเรื่องของกิจกรรมบน digital economy ให้ตรงจุดรวดเร็ว แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภค กิจกรรมที่มีแนวโน้มว่าอาจจะมีผลตอบแทนต่ำก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความสนใจจากภาคธุรกิจนักอาจจะต้องให้ภาครัฐนั้นเป็นผู้เข้ามาลงทุนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมาเลเซียเนี่ยภาครัฐเขาก็มีระบบการจัดเก็บจัดส่งสินค้าครบวงจร โดยเป็นการให้บริการกับอีคอมเมิร์ซรายย่อยให้ครอบคลุมเมืองหลักของประเทศ ที่มีจุดเชื่อมต่อกับระบบขนส่งข้ามประเทศ ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องใช้เม็ดเงินลงทุนสูง แล้วก็อาจจะได้รับผลตอบแทนที่ต่ำได้ค่ะ
การปรับรูปแบบเป็นเศรษฐกิจ digital economy นะคะตรงนี้ก็มีความเชื่อมโยงมาถึงตลาดทุนด้วย
ค่ะ อา
เพราะว่าเขาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าตลาดทุนนะในอีก
ใช่ค่ะ
5 ปีข้างหน้าอาจจะมีการพลิกโฉมหรือว่าพลิกบทบาทเพื่อรองรับเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยคุณศิระอินทร์กำชัยนะคะประธานกรรมการบริหารและหุ้นส่วนบริษัท PwC ประเทศไทย ได้มีการเปิดเผยถึงผลสำรวจค่ะ Capital Market 20 นะคะ Will it change for good ซึ่งได้ทำการสำรวจค่ะผู้บริหารตลาดทุนและผู้นำในแวดวงอุตสาหกรรมการเงินทั่วโลกกว่า 250 รายนะคะก็แบ่งออกเป็นผู้บริหารในสายอุตสาหกรรมตลาดทุนที่มีส่วนร่วมในการทำธุรกรรมให้แก่ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งวานิชธนกิจนายหน้าค้าหลักทรัพย์โบรกเกอร์หรือว่าตลาดหลักทรัพย์และกลุ่มที่เป็นผู้ใช้บริการค่ะเช่นกองทุน Private Equity นะคะกองทุนบำเหน็จบำนาญ Hedge Fund บริการประกันธุรกิจเงินการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารแล้วก็บริษัทจดทะเบียนต่างๆค่ะซึ่ง macro trend 4 ประการนะคะก็จะประกอบไปด้วยความผันผวนของเศรษฐกิจการเมืองและสังคมการเพิ่มขึ้นของกฎระเบียบข้อบังคับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการขาดแคลนทรัพยากรซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามตลาดทุนทั่วโลกในปี 2563 ค่ะโดยจะเป็นตัวเร่งนะคะหรือว่าเป็นการผลักดันให้เกิดการปฏิวัติปัจจัยพื้นฐานของอุตสาหกรรมบางประการในอนาคตซึ่งผู้เล่นทั้งหลายค่ะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงตั้งแต่วันนี้หากต้องการให้ธุรกิจของตัวเองอยู่รอดเรามองว่าบทบาทของตลาดทุนในอีก 5 ปีข้างหน้าจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นค่ะต่อธุรกิจการเงินโดยเฉพาะเป็นแหล่งของการระดมทุนและช่วยการวางรากฐานการเติบโตของเศรษฐกิจโลกขณะที่กระแส macro trend ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเร่งหรือผลักดันให้เกิดการปฏิวัติปัจจัยพื้นฐานของอุตสาหกรรมบางประการในอนาคตซึ่งผู้เล่นทั้งหลายค่ะจะต้องมีการเตรียมรับมือกับความเสี่ยงตั้งแต่วันนี้ซึ่งหากต้องการให้ธุรกิจอยู่รอดก็ควรมีการพัฒนาแล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะกับการพัฒนาเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะถ้าเราไปดูที่ความท้าทายของผู้บริหารในแวดวงตลาดทุนทั่วโลกที่ให้ความสำคัญนะคะนั่นก็คือปัจจัยในการเพิ่มผลกำไรให้กับลูกค้าค่ะการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็การดึงดูดและรักษาพนักงานที่มีความสามารถเอาไว้เป็นปัจจัยที่กดดันนะคะการดำเนินธุรกิจในอีกระยะเวลา 5 ปีข้างหน้า โดยแนวโน้มของการเพิ่มขึ้นของธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงินที่อาจจะมีการระดมทุนในรูปแบบใหม่ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตอย่าง crowdfunding การกู้ยืมแบบ peer to peer นะคะหรือว่าธนาคารเงานั้นเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานของธนาคารพาณิชย์ค่ะโดยผู้บริหารตลาดทุนถึง 70% เชื่อว่าธุรกิจนอกธนาคารแบบนี้จะเป็นภัยคุกคามในระดับกลางถึงระดับรุนแรงนะคะต่อการดำเนินธุรกิจของธนาคารพาณิชย์แบบดั้งเดิมและก็มีการมองถึงความกังวลของผู้บริหารที่อาจจะต้องมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในประโยชน์ต่อการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันและอำนวยความสะดวกในการดำเนินงานมากยิ่งขึ้นโดยความเสี่ยงในการใช้เทคโนโลยีในตลาดทุนนั้นก็ต้องเผชิญกับปัญหาเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นปัญหาภัยคุกคามในโลกไซเบอร์อย่างต่อเนื่องการถูกโจมตีอาจทำให้ระบบปฏิบัติการหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเสียหายค่ะโดยในอีก 5 ปีข้างหน้าเอเชียนั้นจะกลายเป็นภูมิภาคที่มีบทบาทในตลาดทุนมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยผู้บริหารในตลาดทุนถึง 76% คาดการณ์ว่าในปี 2563 นะคะจะมีศูนย์กลางทางการเงินแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นคู่แข่งสำคัญของตลาดยักษ์ใหญ่อย่างลอนดอนและก็นิวยอร์กซึ่งก็ถือว่าจะมีตลาดเพิ่มขึ้นมาท้าทายอำนาจของผู้ทรงอิทธิพลณปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะภารกิจหลักที่ผู้บริหารตลาดทุนต้องให้ความสำคัญรวมไปถึงนำมาปรับใช้กับองค์กรเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปี 2563 นะคะก็คือการจัดการความเสี่ยงเชิงรุกทั้งความเสี่ยงจากธุรกิจกฎระเบียบและเงินทุนค่ะนอกจากนี้สร้างพฤติกรรมและวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งรวมไปถึงปรับรูปแบบการทำธุรกิจโดยนำเทคโนโลยีมาปรับใช้และมีการปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ที่มากยิ่งขึ้นนะคะส่งเสริมการใช้นวัตกรรมใหม่ๆค่ะใช้ประโยชน์จากข้อมูลในด้านต่างๆเพื่อการวิเคราะห์คู่แข่งและลูกค้าซึ่งคุณศิระนะคะก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแวดวงตลาดทุนทั่วโลกจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากค่ะดังนั้นผู้ประกอบการที่ต้องการอยู่รอดต้องปรับตัวให้เร็วและทันอีกทั้งต้องทำงานเชิงรุกตั้งแต่วันนี้ดีกว่าให้รออีก5ปีค่ะเพราะว่าถ้าถึงเวลานั้นจะมองว่าเป็นเวลาที่สายเกินไปค่ะ
มาติดตามกันต่อนะคะในเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาหนี้นะคะของบ้านเราที่ล่าสุดนะคะก็จะมีการใช้พรบเงินกู้เพื่อที่จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องนะคะแล้วก็ลดปริมาณหนี้ให้กับรัฐบาลไทยด้วยในกรณีดังกล่าวนี้นะคะก็เกิดจากความคิดเห็นค่ะของทางด้านกระทรวงการคลังนะคะที่เตรียมการเอาไว้ค่ะหลังจากที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะคะอยู่ระหว่างการร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังในการกู้เงิน 700,000 ล้านบาทเพื่อบริหารหนี้ภาครัฐค่ะซึ่งหนี้ต่างๆนั้นนะคะก็จะมีการแก้ไขจัดการแล้วก็มีความคิดเห็นด้วยบอกว่าถึงแม้ว่าจะใช้กรณีแบบนี้นะคะมันก็ไม่ได้กระทบต่อสภาพคล่องแต่อย่างใดโดยการเตรียมการดำเนินการร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน 700,000 ล้านบาทเพื่อบริหารหนี้ภาครัฐนะคะอันประกอบไปด้วยหนี้จากโครงการรับจำนำข้าวหนี้ที่รัฐบาลค้างจ่ายกองทุนประกันสังคมหนี้ที่คงค้างของรัฐบาลชดเชยความเสียหายให้กับรัฐวิสาหกิจต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ในกรอบระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 20 ปีนะคะ เนื่องจากมีการกู้เงินส่วนใหญ่นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างหนี้ที่มีอยู่แล้ว นอกเหนือจากนี้ค่ะ เบื้องต้นก็จะมองว่าการกู้เงินดังกล่าวน่าจะส่งผลดีต่อการบริหารจัดการหนี้สาธารณะของไทยนะคะ และก็มีผลดีต่อเศรษฐกิจในระยะยาว แต่ต้องยอมรับค่ะว่าต้นทุนระยะสั้นอย่างดอกเบี้ยจ่ายของภาครัฐนั้นอาจปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มีผลกระทบในด้านของการคลังแล้วก็สภาพคล่องนะคะ ซึ่งโดยรวมนั้นภาครัฐก็อาจจะต้องมีการขายหุ้นของกระทรวงการคลังในกิจการต่างๆ แผนการบริหารหนี้ในรายละเอียด รวมไปถึงผลตอบแทนจากตราสารหนี้ในจังหวะที่มีการเสนอขายพันธบัตรในอนาคตด้วยค่ะ คงต้องประเมินว่าทิศทางต่างๆเหล่านี้มันจะมีผลกระทบอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะผลต่อหนี้สาธารณะคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นไม่มากค่ะเนื่องจากแผนการกู้เงิน 700,000 ล้านบาทมีวัตถุประสงค์ในการทำให้โครงสร้างการก่อหนี้ภาครัฐมีความสมดุลมากขึ้นเนื่องจากรัฐบาลค่ะได้รับภาระการจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย ของวงเงินกู้ส่วนใหญ่ดังกล่าวในงบประมาณผ่านการค้ำประกันเงินกู้และพันธบัตรของรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องทำให้หนี้ตรงนี้นะถูกนับรวมอยู่ในหนี้สาธารณะไปแล้วค่ะดังนั้นมูลค่าหนี้ใหม่ที่รัฐบาลรับภาระมาจึงมีไม่มากซึ่งครอบคลุมหนี้รัฐบาลค้างจ่ายกองทุนประกันสังคมและหนี้โครงการรับจำนำข้าวบางส่วนค่ะซึ่งหากรัฐบาลดำเนินการโอนหนี้ทั้งหมดมาเป็นภาระของรัฐบาลนะคะจะส่งผลให้หนี้ภาครัฐตรงนี้ปรับขึ้นเพียง 0.6 ถึง 0.7% เท่านั้นค่ะและคงไม่ได้ส่งผลให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะจากปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43.3% ต่อ GDP ค่ะในขณะที่การขยายระยะเวลาการครบกำหนดของพันธบัตรรัฐบาลนะคะก็จะให้มีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นค่ะเช่นการออกพันธบัตรอายุ 10 ปีหรือว่าการออกพันธบัตรอายุ 5 ปีซึ่งตรงนี้นะคะก็จะส่งผลให้ต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ 50 basis points ค่ะซึ่งเมื่อรวมผลต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการออกพันธบัตรที่มีอายุยืนยาวขึ้นกับผลที่ภาครัฐสามารถลดต้นทุนทางการเงินจากการเปลี่ยนผู้ออกพันธบัตรรัฐบาลนะคะ มาทำเองตรงนี้ก็จะทำให้ต้นทุนสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะโดยมองว่าน่าจะอยู่ที่ 800-900 ล้านบาทต่อปีสำหรับแผนการกู้เงิน 700,000 ล้านบาทในครั้งนี้ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะไปดูที่ผลต่อการจ่ายเงินคืนเงินต้นนะคะที่ลดลงจากเดิมค่ะก็เป็นอานิสงส์นะคะหลังจากที่มีการยืดอายุหนี้ให้ยาวมากยิ่งขึ้นดอกเบี้ยที่ยังอยู่ในระดับต่ำนะคะก็ทำให้การคืนเงินต้นนั้นมีการปรับลดลงจากเดิมรวมไปถึงการออกพันธบัตรที่มีเงื่อนไขในการปลอดการชำระคืนเงินต้นมีกรอบในการทยอยชำระคืนเงินต้นที่แน่นอนค่ะการยืดอายุหนี้จากระยะกลางเป็นระยะยาวมากยิ่งขึ้นนะคะและมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้มีรูปแบบการปลอดการชำระคืนในงวดแรกๆจะช่วยลดภาระหนี้ต่องบประมาณรายปีส่งผลทำให้รัฐนั้นมีพื้นที่ในการบริหารด้านการคลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นผ่านภาระการตั้งงบประมาณเพื่อชำระคืนเงินต้นที่ลดลงและสัดส่วนของหนี้ต่องบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ที่ 7% นะคะเทียบกับกรอบความยั่งยืนทางการคลังกำหนดไว้ว่าภาระหนี้งบประมาณในแต่ละปีนั้นจะต้องไม่เกิน 15% และในภาระส่วนนี้มีแนวโน้มปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนั้นมองว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหนี้นี้น่าจะช่วยลดภาระการชำระคืนเงินต้นได้ค่ะประมาณ 4-5 พันล้านบาทต่อปีซึ่งหมายความว่ารัฐนั้นก็จะมีโอกาสนำเอาเงินส่วนนี้ไปใช้เป็นประโยชน์ในโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตส่วนการขยายระยะเวลาครบกำหนดของพันธบัตรนะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่ไม่สามารถลงทุนต่อได้หรือว่า reinvestment risk นะคะช่วยลดผลกระทบจากการปรับเปลี่ยนนโยบายของเฟดที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้าข้อดีของการออกพันธบัตรระยะยาวจะช่วยให้ต้นทุนทางการเงินนั้นมีความผันผวนน้อยลงค่ะในอนาคตข้างหน้าสภาวะการเงินที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะอาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อการระดมทุนจากการลดลงของสภาพคล่องในระบบหรือว่าตลาดเงินที่เผชิญกับภาวะเงินทุนไหลออกได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะการออกพันธบัตรระยะยาวอาจช่วยลดต้นทุนทางการเงินโดยรวมของภาครัฐค่ะท่ามกลางสถานการณ์ที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรของประเทศต่างๆในโลกอาจจะมีการทยอยปรับขึ้นตามทิศทางนโยบายการเงินของสหรัฐค่ะโดยเฉพาะในช่วงที่เฟดเริ่มกระบวนการในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลต่างประเทศมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้นตามดังนั้นการออกพันธบัตรรัฐบาลที่มีระยะเวลายาวในช่วงที่ต้นทุนการเงินยังอยู่ในระดับต่ำจะช่วยลดความเสี่ยงที่ภาครัฐอาจต้องมีการออกพันธบัตรทดแทนที่มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะขณะที่ผลต่อสภาพคล่องในตลาดการเงินไทยในระยะข้างหน้าก็มองว่าอาจจะมีไม่มากนักค่ะและอยู่ในวงจำกัดเนื่องจากคาดว่าภาครัฐที่จะจัดสรรปริมาณการออกพันธบัตรใหม่ในแต่ละช่วงเวลาให้สอดคล้องกับการครบกำหนดของพันธบัตรเดิมรวมทั้งสภาวะตลาดการเงินในช่วงนั้นๆค่ะ
ค่ะก็คงต้องยอมรับนะคะว่าถ้าภาครัฐมีการเสนอขายพันธบัตรออมทรัพย์ให้กับนักลงทุนรายย่อยในปริมาณที่มากขึ้นนะคะก็อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนย้ายเงินออมของประชาชนได้ค่ะซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะมีรูปแบบของการออมที่ผ่านภาครัฐออกมาอย่างพันธบัตรออมทรัพย์ในระยะสักประมาณ3ปีนะคะซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเลือกสรรในการที่จะเก็บออมในอนาคตเป็นหนทางเลือกหนึ่งในการเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตของท่านได้เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจในต่างประเทศกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร